สวัสดีค่ะ วันนี้โสภีพาชมกุหลาบยามเช้าที่สวนเล็กๆของโสภีนะคะ เริ่มที่ดอกนี้นะคะ ต้นนี้น้องคามายค่ะ กุหลาบญี่ปุ่นจากโรซาออเรนทิสนะคะ น้องเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ น้องเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้ซื้อมาต้นกระถาง สิบสอง นิ้วนะคะ ก็ขึ้นซุ้มได้เลยนะคะ ข้างๆน้องนะคะ ก็จะมีพยับหมอกสีฟ้านะคะ โทนเย็นๆเข้ากันได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีดอกอื่นๆแซมนะคะ อันนี้โสภีจำชื่อไม่ได้ น้องต้อยติ่งหรืออะไรสักอย่างนี้แหละค่ะนะคะ มีสามสี ชมพูม่วง แต่ว่าตรงนี้มีสองสีนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้องลิมอนเซลโลนะคะ เป็นสีเหลือง แต่ช่วงนี้อยู่ระหว่างตัดแต่งนะคะ ก็โทนสีประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้นะ ชมพูฟ้าม่วงนะคะ แล้วก็เหลืองค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสีแดงค่ะ น้องเฮลมูดโคนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกุหลาบถุงขาวนะคะ ที่เลี้ยงไว้ในแดดรำไรก่อน ยังไม่ได้เอาออกกลางแจ้งนะคะ มาต่อกันที่สวนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีน้องคอนสแตนซ่านะคะ อันนี้น้องเหลืออยู่ดอกเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งดอกนะคะ ส่วนน้องคนนี้นะคะ น้องไลล่าค่ะ ก็อยู่ในช่วงตัดแต่งเหมือนกันนะคะ ที่อยากให้ทุกคนดูนี่เลยค่ะทุกคน น้องอีเลียสค่ะ อีเลียสนะคะ ตัดแต่งไปได้สองสัปดาห์แล้วนะคะ น้องออกดอกเต็มต้นเลยค่ะทุกคนนะคะ ยังเป็นดอกตุมๆอยู่นะคะ เดี๋ยวบานแล้วโสภีจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ส่วนน้องคนนี้ค่ะ น้องฟลิวค่ะ น้องเริ่มแบบแก่เต็มที่แล้วนะคะ ดอกบานเต็มที่แล้วก็แต่ก็ยังไม่ร่วงโรยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโสภีต้องมาตัดแต่งเพราะว่าเนี่ยค่ะ น้องแตกยอดใหม่แล้วนะคะ ก็จริงๆควรจะตัดแต่งก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ด้วยความแบบเสียดายค่ะ อ่ะ ไปปิดท้ายกันด้วยน้องโป๊บจอนปอค่ะ โป๊บจอนปอนะคะ คนนี้เลี้ยงมานานมากแต่ว่าต้นเล็กมากเลยค่ะ เลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ น้องสู้ชีวิตมากนะคะ น้องโป๊บจอนปอกุหลาบตัดดอกสีขาวนะคะ นี่จะกลีบช้ำหน่อยเนาะนะคะ อ่ะ ลาไปกับน้องโป๊บจอนปอนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน